โชยุทำอะไรคะ โชยุรออะไรคะ ฮะ มีความหวังกับอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ กินด้วยเหรอคะ หนูกินไปเหรอคะ ฮะ โชยุคะ สีดำเข้ากับสีโซฟาสุดฤทธิ์ โชยุคะ
โชยุรู้แล้ว
นั่นไงดูดูดู
เดินมานี่โชยุ มานี่
มันจะอยากกินขนาดนั้นเลยนะ ไปไหนหรอ
โชยุทำไง
อ๋อ ขึ้นไม่ได้ ขาบังอยู่ ขาบังอยู่ โอ้โห ได้ด้วย โอ้โห เก่งมาก ดำมากเลยอะ ดำสุดๆอะ โอ้โห มันจะไฮโซเกินไปแล้วนะ อะไรขนาดนั้น อือหือ กินขนมเปี๊ยะ อือหือ หนูเป็นลูกคนจีนเหรอคะ อืม